ครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดู่ทุ่งทุกท่านครับ ผมจักรกฤษจากเพจดู่ทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูการบดดู่ทุ่งนะครับ ก็ใช้เครื่องบดจีนแดงนี่แหละครับ แต่ว่ารอบสูงครับผม ดู่ทุ่งที่เอามาบดก็เป็นดู่ทุ่งที่ตากแห้งแล้วนะครับ แล้วก็เอามาอบนะครับ เป็นดู่ทุ่งที่แก่ได้อายุนะครับ คัดมานะครับ ก็เอามาใส่เครื่องนะครับ ปกติดู่ทุ่งที่เราบดเนี่ยบดแล้วมันจะไม่ได้เป็นผงละเอียดเหมือนแป้งนะครับผมมันจะเป็นเหมือนลำนะครับ จะเป็นขุยๆเหมือนลำเพราะว่าเขามีส่วนของเปลือกนอก เวลาเราเอาไปใช้เกี่ยวกับเวชสำอางเกี่ยวกับความสวยงามหรือว่าเอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของผู้ชายนะครับ มันก็จะเป็นส่วนที่ช่วยซับน้ำซับน้ำมันนะครับผม แล้วก็บดนะครับ ใช้เวลาบดประมาณนาทีหนึ่งนะครับ ล็อกไว้ก่อนแล้วก็ไปเลยครับ บดเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับที่เราบดได้ ล็อกไว้ก่อนเปิดฝานั่นก็เป็นนี่นะครับ ก็จะมีผงละเอียดนะครับ พวกนี้เป็นแป้งเลยนะครับติดอยู่ข้างนอกนะครับ เป็นผงละเอียด ผสมลงไปในนี้นะครับในการเอาไปใช้ประโยชน์เราก็เอาไปทั้งหมดนะครับ ที่เราบดได้นะครับดู จะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ จะเป็นขุยๆแบบนี้นะครับนี่ ขุยขุยมันลำนะครับ บดยังไงก็ไม่แหลกกว่านี้นะครับ เดี๋ยวมีหลายท่านว่ามันไม่แหลก <laughs> นะครับ ก็คือแหลกสุดได้ประมาณนี้นะครับ ตามธรรมชาติของเขาจะมีส่วนที่เป็นขุยๆช่วงที่บดใหม่ๆนี้จะร้อนๆนะครับ ในเตานี้ในฝาอบนี้จะร้อนๆในฝาปั่นนี่ร้อน แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับให้เขาเย็นๆแล้วก็บรรจุลงถุงนะครับ ในการเอาไปใช้งานก็เอาไปใช้เพิ่มขนาดเอาไปใช้พอกหน้านะครับ หรือว่าเอาไปใช้เกี่ยวกับผสมทำสบู่ทำเครื่องสำอางนะครับ หรือว่าจะไปร่อนเอาแต่ผงเนื้อดู่ทุ่งที่เป็นผงละเอียด เอาไปใช้ทาพอกตามตำรับใครตำรับมันนะครับ นี่ก็ให้ดูเป็นความรู้ไปนะครับ ทุกท่านนะครับนี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับ สวัสดีครับ